สวัสดีครับผมขอต้อนรับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรนะครับผมเข้าสู่ช่องทาง YouTube กับสวนชาญนุชนะครับผมสวนเกษตรผสมผสานนะครับหรือว่าเน้นหนักไปทางสวนฝรั่งครับมื้อนี้ตามคำสัญญาครับพี่น้อง จะพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการ ห่อฝรั่งหรือบักซีดาบ้านเฮาภาคอีสานบ้านเฮานะครับผมอ่ะจะมีอุปกรณ์หยังแน่ขั้นตอนหยังแน่นะครับผมอ่ะไปติดตามรับชมกันเลยครับผม อ่ะมาเบิ่งอุปกรณ์ครับพี่น้องบ้านี้นะครับอุปกรณ์ก่อนเฮาจะเตรียมห่อนะครับว่ามีหยังแน่ครับหนึ่งครับถุง6 คูณ 12นะครับผม ลูกแม็กนะครับผมโตแม็กนะครับ ลูกแม็ก นะครับผมกรรไกรไปตัดกระดาษนะครับผมแล้วก็ ของตัดกิ่งนะครับพกไปนำครับเวลาเฮาห่อไปนำเฮาก็ยอดใดมันสูงเฮาก็จะได้ตัดออกนะครับอ่ะมาเบิ่งกันนะครับพี่น้องว่าเตรียมแบบไว้เนี่ยขั้นตอนแรกครับผมเตรียมถุงก่อนครับผม อ่ะตัดถุงนะครับผมตัดถุงออกมาก่อนนะครับผม เฮาก็ต้องมาทำการ เจาะรูนะครับ ตอนนี้ถุงเฮาซื้อถุงตามท้องตลาดถุงใส่ ของทั่วไปนะครับผมเฮาก็ต้องมาตัดถุงเองนะครับตัดเข้าไปให้มัน เพื่อให้น้ำมันไหลออกนะครับเพราะช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับเพราะตัดสามมุมเลยครับผม ตัดตรงกลางแล้วก็มุมซ้ายขวานะครับผม แต่พี่น้องเขาจะสะดวกใส่อีหยังตัดนะครับ จะตัดมุมขาดออกเลยก็ได้ครับหรือว่าตัดให้มันเป็นรอยแหว่งเข้าไปซื่อๆก็ได้ครับ ในลักษณะนี้นะครับถุงก็จะเมื่อเขาตัดแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่นะครับผมเพื่อให้น้ำไหลออกนะครับผมแล้วไปแล้วหนึ่งอุปกรณ์นะครับผม ต่อไป กระดาษครับผม กระดาษสำหรับ ผู้ใดที่ถนัดนะครับผมบ่จำเป็นต้องตัดแบ่งครึ่งก็ได้นะครับผมเราสามารถไปพับเลยนะครับแต่ว่าผมนี่ สะดวกที่จะตัดแบ่งครึ่งก่อนนะครับตัดไปนิดนึงนะครับเพื่อจะเอาเข่าตรง ไอ้ กิ่งฝรั่งนะครับเวลาห่อ นะครับผมแล้วก็อุปกรณ์ครับที่ขาดไม่ได้ครับผมผู้ซอยมาแล้วนะครับขาดไม่ได้คือเอี่ยมนะครับผมเอี่ยม เพื่อจะใส่อุปกรณ์เฮาม้วนนี่นะครับผมเพื่อจะได้สะดวกนะครับ
หลังถูกขายข้างหลัง
หนึ่งถุงเฮานะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับมันจังบ่รก ลูกแม็ก นะครับแม็กลูกแม็ก กรรไกรเฮาตัดแล้วบ่ต้องเอาไปก็ได้ครับผม ยัดลงไปครับพี่น้อง ยัดลงไปนะครับ กระดาษเฮานะครับที่ตัดแล้ว นะครับ กระดาษเฮาที่ตัดแล้ว เอาใส่ไป เพื่อจะเตรียมห่อนะครับผม เพื่อความสะดวกเวลาเฮาหยิบใส่มันก็จะได้หยิบง่าย นะครับ อุปกรณ์สำคัญป่านนี้สิพา ไปเบิ่งวิธีการห่อครับ ไปชมกันต่อครับผม ไป เบิ่งครับพี่น้อง วิธีการห่อเฮา ครับผม ก็จะลูก ที่กำลังบ่ห่อก็สิประมาณนี้ครับผมคือใหญ่กว่าหัวแม่มือเฮาหรือว่าส่ำเหรียญ5เหรียญ10นะครับผม ขั้นตอนการห่อนะครับผมเฮาใส่ถุงเอาก่อนที่เฮาเตรียมเฮาตัดมาเมื่อกี้นะครับผม นะครับผมเบิ่งชัดบ่เนาะนะครับพี่น้องเนี่ยนะครับผม แล้วถ้า ไผถนัดนะครับผมเฮาเอาเข้าใส่ ไอ้ตรงขัวมันนะครับขัวฝรั่งเฮา มัดไว้นะครับผม มัดไว้จังซี่นะครับมัดเพื่อป้องกันแมลง ที่จะเข้าไปรบกวนนะครับพอเขามัดแล้วครับผม นะครับผม กระดาษนะครับผมกระดาษที่เราตัดเมื่อกี้นะครับผมเนี่ยนะครับเราจังบ่ได้ฉีก นะครับ นะครับเบิ่ง นะครับผมเราก็จะใส่ ประมาณนี้นะครับเอาเข้าตรงขวนก็ได้นะครับตรงขัวมัน ฝั่งอีสานเอิ้นว่าขวนนะครับผมขวนบักซีดานะครับ เขาก็แม็กไปก่อนทีนึงโอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงพี่น้อง <laughs> ลืมใส่แม็กครับผมลืมใส่ลูกครับผม แป๊บนึงนะครับผม นะครับ เดี๋ยวพอดี
กระดาษหันด้านมันขึ้น
ครับผมสำหรับกระดาษนี่ครับเฮาก็สั่งมาแล้วแต่ ใครจะสะดวกนะครับผมสะดวกสั่งมาจากไสนะครับผม เนี่ยครับเอาแม็กหนึ่งนะครับผม แม็กไซระว่างนี้ก่อนนะครับผมหนึ่งนะครับ อันที่สองนะครับ สามเนี่ยครับผมมันก็จะอยู่ในรูปทรงนี้นะครับเพื่อป้องกัน
แสงแดด
แสงแดดแสง UV นะครับลูกบักซีดาเฮาสิได้สวยนะครับอีกวิธีหนึ่งครับพี่น้องบ้านนี่นะครับผม สำหรับเมื่อกี้เนี่ยนะครับผมที่ห่อใส่ กับ ไอ ภาษาไทยเอิ้นหยังก็ล่ะเหรอ <laughs> อีสานเอิ้นขวน <laughs> ขวนบักซีดา นะครับผมสำหรับห่อแบบนี้นะครับผมบัดเวลาเขาตัดมันจะง่ายนะครับเวลารู้มันแก่คือเขาตัดเอาไปทั้งกระดาษได้เลยนะครับแต่ว่าข้อเสีย ถ้ามีลมมีหยังมานะครับผม มันจะทำให้ หัวฝรั่งเฮาหักฉีกได้นะครับผมมาเบิ่งอย่างที่สองบาดนี้อันที่สองนะครับสำหรับใบนะครับบ่ต้องเสียดายนะครับผมใกล้ๆลูกที่ห่อเนี่ยเฮาสามารถเด็ดใบถิ่มเลย อย่างที่สองนะครับผมเห็นว่าเนาะนะครับผมเขาจะห่อแบบนี้นะครับแบบเดียวกันนะครับผมแต่ว่า เขาจะมาพัน มัดใส่กับตรงกิ่งนะครับ ตรงกิ่งนะครับข้อดีของแบบนี้ก็คือ ต่อยลมแห้งบันไดนะครับผม ฝรั่งเฮากะกลัวบ่ฉีกบ่ขาดนะครับผมสำหรับกระดาษกะ ห่อคือกันครับผมแต่แบบนี้มันจะ ห่อยากกว่านิดนึงนะครับผมเพราะว่าเฮาต้องห่อทับทั้งการเลยนะครับผมลักษณะกะเดียวกันนะครับผมเอาให้พี่น้องเข้ามาเบิ่งไกลๆนะครับแม็กไว้คือกันนะครับผม แม็กมุมให้ติดกับหูถุงอันใดอันหนึงก็ได้ครับพี่น้องนะครับเพื่อมันหลุดมันหยังนะครับผม แม็กจักสามอันหรือว่าผู้ประหยัดแม็กไว้2ก็ได้นะครับก็จะเป็นรูปทรง แบบนี้นะครับสำหรับห่อนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ สำหรับรุ่นต่อไปของเฮานะครับผม มันจะมีหลายรุ่นนะครับในฝรั่งแต่ละต้นแต่ละต้นนะครับ สำหรับรุ่นที่เฮาห่อ นี่ครับผมอีก2เดือนก็จะได้เก็บนะครับพอรุ่นต่อไป นี่ครับก็จะมีรุ่นน้อยๆนะครับ สิอยู่สูงแน่ครับคือรุ่นนี้ประมาณอาทิตย์หน้าก็สิได้ห่อครับอาทิตย์หน้านี่คือเอิ้นว่ารุ่นที่2ของเฮานะครับรุ่นที่2รุ่นที่3ที่จะได้ห่อก็คือเป็นรุ่นนี้ นะครับรุ่นที่3รุ่นที่4ก็ จะต่อออกมาในต้นหนึ่งนี่ครับนี่รุ่นที่4นะครับ รุ่นที่4ถึงเขาจะห่อไล่ๆกันไปส่วนรุ่นที่5นะครับรุ่นที่5ก็จะเป็นดอก ที่ กำลังแซมออกมานะครับผมซึ่งผมได้สังเกตเบิ่งนะครับฝรั่งต้นหนึ่งนะครับบักซิดาบ้านเฮาเนี่ยครับผมมันจะมีอยู่5รุ่นนะครับ5รุ่น6รุ่นนะครับ6รุ่นกับรุ่นที่เฮากำลังสิได้เก็บ นะครับรุ่นที่กำลังสิได้เก็บนี่คืออาทิตย์หน้า เฮาก็สิได้เก็บรุ่นนี้นะครับเก็บรุ่นนี้ นะครับอาทิตย์หน้านะครับ มันจะมีประมาณ5-6รุ่นนะครับแต่มันจะเป็นในเฮาอยู่ทั้งปีครับสำหรับฝรั่งกิมจูบ้านเฮานะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้อง อาจจะได้สาระแน่บ่ได้สาระแน่นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามทั้งช่อง YouTube นะครับผมของสวนชาญนุชนะครับพิกัดของสวนเฮานะครับผมอยู่บ้านหนองคู่ตำบลหนองโหนนอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผู้ใดอยากมาชมสวนก็ติดต่อเข้ามาได้ครับผม 0854176448 นะครับสำหรับสวนเฮานะครับผมบนว่าจะมีแต่ฝรั่งอย่างเดียวนะครับจะมีพวกมะพร้าวน้ำหอมกล้วยหอมนะครับ การเลี้ยงป่าของเฮามีบ่อป่าหลายๆอย่างนะครับสำหรับคลิปต่อไปครับพี่น้องเดี๋ยวจะ พาไปชมบ่อป่าของเฮาว่ามีป่าอย่างแน่นะครับผมอยู่ในช่วงนี้สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันนะครับผมสวัสดีครับผม